สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวยุเด้อค่ะมื้อนี้สาวยุมา หาเห็ดค่ะที่บ้านเจ้าของเด้อค่ะ หมายที่อำเภอขามสะแกแสง นครราชสีมาเด้อค่ะ พี่น้องสาวยุมาเลาะเบิ่งเห็ดเด้อค่ะได้ยินข่าวว่าเห็ดแดงออกค่ะ มาลุ้นมาชมนำกันเนาะว่าสาวยุสิมานบ่ค่ะ ไปดูกันจ้า เจอกัน วันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะ สาวยุมาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดแดงออกเด้อค่ะ ค่ะหมากะพอเด้อค่ะ ดอกงามค่ะเห็ดแดงค่ะ จักลักออกแต่ต้นใดเนาะค่ะ ดอกงามค่ะ เงาก็มี พอได้อยู่เด้อค่ะ กำลังออกเด้อค่ะ แดงกำลังออกเด้อค่ะ ดอกงามงามค่ะเบิ่ง โอ้ยได้กินแกงเห็ดแล้วมื้อนี้ กำลังออกดอกงามๆ โอ้ มาดอกงามแท้นี่ โอ้ ดอกแข็งดีค่ะฝนบ่ตก ดอกหน่อยเลยค่ะเบิ่ง กำลังออกดิ ดอกกำลัง
ถ้ารู้ว่าเฮ็ดงอกนี่บ่
ออก
บ่อยู่หรอก
จ้ะ โอ้ยมาดอกหน่อยเนาะดอกหน่อยก็เอาเด้อค่ะ
เป็นรูด
เห็นแล้วค่ะโอ้ เป็นฝูงเลย เห็ดแดง แต่กระดอกก็กำลังแข็งพอกินค่ะ ดอกงาม พี่น้อง ดอกแข็งดีค่ะ เด้อเก็บเห็ด นี่เต็มจุ่มเลย การรอคอยมานานแล้วที่เก็บเห็ด ดอกบานดอกจูมนี่หมด ดอกบานเตะค่ะ มันเอาจนจะเน่าเนาะมันเอา ดอกกับขาเลยค่ะโอ้กำลังพอกินค่ะงาม เห็ดแดง แกงนี่จะแซ่บเด้อค่ะ ดอกจนสุสิบานแล้วแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยมาใหม่เตรียมกระตา ดูดอกบานค่ะ ดอกงามค่ะ เป็นดอกบานมันนี่ กำลังออกเด้อค่ะ
บานเตะ
เห็ดแดงเด้อค่ะ ก็ว่าลืม ดอกบานหลาย เห็ดแดง ว้าด มันดอกงามเนาะค่ะเห็ดแดงนี่โอ้ย แกงแซ่บเด้อค่ะ จุ่มดูค่ะ ขากระดอกอวบงามค่ะ ดอกบานจนสิมาสุแล้วเนาะ ดอกงามเด้อค่ะแข็งดี ช่วงนี้เห็ดแดงกำลังออกเด้อค่ะ ดอกแข็งดี ดอกค่ะบานมานี่
ออกก็แล้วเนี่ย
จ้ะ
เลยกลับบ้านวะ
ดอกแข็งดีค่ะ
ไปเก็บถึงปั๊บโอ้ถึงหมดแล้ว
นี่ นี่ขาบางดอกค่ะ ดอกจุ่ม กำลังออกเด้อค่ะมื้อนี้ อายุมามื้อแรกเด้อค่ะ ดอกบาน ว้าอย่างแข็งดอกงามค่ะ กำลังจุ่มเด้อค่ะ กำลังออกวันนี้ กำลังจุ่มน้อย ดอกงาม เห็ดแดง มาเมื่อวานพอดีเนาะค่ะ ดอกไงแต่กับพอแกงได้เนาะ มาเมื่อวานพอดีเนาะ โอ้ เห็ดแดง จุ่มงามๆค่ะ ดอกงามเนาะค่ะ ขาหัก หัวหักขาหักเลย สาวอยู่กับมาสรุปเห็ดมื้อนี้เด้อค่ะสาวอยู่มามื้อแรกเด้อค่ะเห็ดกำลังออกค่ะออกบ่ทันหลายเด้อค่ะ สาวอยู่ก็ได้ยินข่าวก็มาเลาะก็ได้ พอแกงนิดหน่อยเด้อค่ะเพราะว่า คนหลายค่ะกำลังออกมื้อแรกค่ะ สาวอยู่ให้เบิ่งเด้อค่ะสาวอยู่ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ เห็นบ่ค่ะ กระตามาใหญ่เพิ่นเนาะค่ะ ผลงานสาวอยู่วันนี้เด้อค่ะนี่ก็ได้ซ้ำ ที่เห็นเด้อค่ะกับพ่อได้แกงค่ะ เห็ดเพิ่งออกวันแรกเด้อค่ะก็ สาวอยู่กับ ป้าเพื่อพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้เห็ดแดงค่ะออกแต่เห็ดแดงค่ะ เห็ดกำลังเริ่มออกเนาะทางโคราชค่ะก็มาลุ้นมาชมกับสาวอยู่เด้อค่ะมาเป็นกำลังใจให้สาวอยู่คือเก่าเด้อค่ะสาวอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตาม subscribe ให้สาวอยู่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวอยู่ก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะให้เบิ่งอีกจักรอบเด้อค่ะ ได้แค่นี้แหละค่ะเห็ดแดงค่ะพี่น้อง <laughs> ออกบ่หลายเนาะวันแรกค่ะ ก็มารอพรุ่งนี้เด้อค่ะว่าพรุ่งนี้จะหมานบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> สาวอยู่กะ ลาพี่ลาน้องเด้อค่ะขอบคุณค่ะ